สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ หรือว่า Double Clutch Podcast อย่างที่คนรู้จักเนี่ยแหละนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผู้เล่นคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็น Center ครับ แล้วโหดมากๆ ระดับ legend ระดับ Hall of Fame กันเลยทีเดียวครับ ชื่อของเขาหลายๆ คนน่าจะจำได้ดีครับ Hakeem The Dream Olajuwon นั่นเองเนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมว่าหลายๆ คนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะ นั่นก็คือทางด้านของ Hakeem ครับ ไม่ได้อยากที่จะเล่นเป็น Center นั่นเองเนาะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ช่องเรากันเยอะๆด้วยนะฮะ ซึ่งในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเนี่ยครับที่ทางด้านของ Hakeem ได้ให้สัมภาษณ์กับ Player to Rule เนาะทางด้านของ Hakeem เนี่ยก็เหมือนจะได้แชร์ประสบการณ์ครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะระหว่างการเตรียมตัวเนาะกับการที่เขาอยู่ไนจีเรียแล้วต้องย้ายมาทางด้านของสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะเริ่มเล่น College Basketball กับ University of Houston นะครับ แล้วทางด้านของ Hakeem เนี่ยครับก็ได้แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ครับเขาบอกว่าโอ้โหด้วยการที่ผมเนี่ยครับยังไร้เดียงสาต่อทางด้านของ Basketball รวมถึงอคติอะไรต่อ Basketball ก็ไม่มีเลยครับ และการที่โค้ชเขาครับบอกว่าเฮ้ย Hakeem นายไปเล่น Center นะทางด้านของ Hakeem ก็อ่ะโอเคครับซึ่งในมุมมองของโค้ชหรือว่าโครงสร้างทาง Basketball เนี่ยครับก็คงไม่แปลกนะฮะที่ทางด้านของโค้ชเนี่ยจะจับ Hakeem ไปเล่น Center เพราะว่าตอนที่แกเล่นอยู่ใน NBA เนี่ยครับก็สูงถึง 7 ฟุตแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่ Hakeem มีตัวที่สูงเนี่ยการได้เล่นตำแหน่ง Center ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะครับว่ามันหมายความว่าอะไรในการที่ให้เขาไปเล่นตำแหน่ง Center ทางด้านของ Hakeem ยังบอกเพิ่มไว้อีกครับว่าเขาสามารถบอกได้หมดนะว่าตำแหน่งมีอะไรบ้างนะครับ Point guard Shooting guard Small forward Power forward แล้วก็ Center ทางด้านของ Hakeem บอกว่าเฮ้ยผมรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแต่เขาไม่สามารถอธิบายได้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันยังไงหรือว่า Center กับ Small forward เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับโอ้โหอันนี้คือเรื่องที่น่าสนใจเนาะ และด้วยความสงสัยของผมเนี่ยก็เลยได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับว่าทำไมทางด้านของ Hakeem ถึงยังไม่รู้จักว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับเล่นเป็นยังไงหรือว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับแล้วผมก็พอที่จะไขข้อสงสัยให้กับตัวเองได้พอสมควรนะครับก็คือตอนแรกเนี่ยทางด้านของ Hakeem ช่วงที่อยู่ไนจีเรียนะครับเขาไม่ได้เล่น Basketball เนาะเขาเล่นเป็น goalkeeper ครับในกีฬาของฟุตบอล นะครับแล้วกว่าที่แกจะมาเล่นทางด้านของ Basketball เนี่ยก็อายุ 15 ปีแล้วครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะกับการที่ทางด้านของ Hakeem เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจ เต็มๆว่าแต่ละตำแหน่งมันต้องเล่นยังไงกันบ้างนะครับ และด้วยเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยว่าการที่ Hakeem ย้ายจากไนจีเรียนะฮะมาสู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องนี้นะครับก็เกิดขึ้นตอน Hakeem อายุประมาณ 17-18 เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลา 2 ปีนั้นเนี่ยทางด้าน Hakeem อาจจะเล่นบาสนะครับแล้วก็หลงรัก Basketball แต่อาจจะยังไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่ได้การโค้ชที่ถูกต้องหรือเต็มที่ขนาดนั้นด้วยนะครับ จึงทำให้แกเนี่ยก็ยังไร้เดียงสากับ Basketball อยู่พอสมควรเลยไม่รู้ว่าหน้าที่ไหนต้องทำอะไรบ้างเนาะ ทีนี้ครับกลับมาเรื่องของ Hakeem กันต่อดีกว่าครับ เขาได้เล่าต่อเนาะว่าในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่เขาจะเริ่มต้น college เนี่ยครับเขาก็ได้ไปฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมกับโค้ชใช่ไหมทีนี้ด้วยการที่เขาถูกบอกว่าเฮ้ยนายเล่นเป็น Center นะทางด้านของโค้ชของเขาครับพอเห็น Hakeem เล่นในสนามก็ตะโกนเลยครับตะโกนในช่วงที่ซ้อมอยู่บอกว่า Hakeem นายเล่นเป็น Center นะเว้ยอยู่แค่ in the key ก็พอหรือว่าอยู่แค่ใน in the paint นะครับหรือว่าใต้แป้นก็พอแล้วซึ่งทางด้านของ Hakeem บอกว่าผมไม่ได้อยากที่จะอยู่ in the key เนาะก็คือแบบไม่ได้อยากที่จะแบบว่าแค่รออยู่ใต้แป้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทางด้านของ Hakeem ได้บอกไว้ครับว่าตอนที่ผมเห็นผู้เล่นตำแหน่งการ์ดเล่นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น shooting guard หรือว่า point guard เนี่ยฮะโอ้โหมันดูมีความ create เยอะมากนะซึ่งเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจเหล่านี้เนี่ยฮะมาจากทางด้านของผู้เล่นตำแหน่งการ์ดเนาะแล้วเขาก็ยังทิ้งประโยคเด็ดไว้ด้วยนะครับว่า the key was boring ฮะหรือว่าการเล่นใต้แป้นเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆ แล้วด้วย mindset นี้ครับ mindset ที่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะอยู่แค่ในใต้แป้นอย่างเดียวอ่ะมันน่าเบื่อเกินไป รวมถึงการได้ inspire หรือว่าแรงบันดาลใจจากตำแหน่งการ์ดมานะครับในการเล่นในโซน perimeter ใช่ไหมทางด้านของ Hakeem ก็เลยเอาวะนะครับเขาก็เริ่มที่จะ work out ครับในเกมด้านนอกนะหรือว่าเกมเชิง perimeter นะครับเพื่อให้มันน่ากลัวมากขึ้นนะฮะแล้วก็พัฒนาพื้นที่เกมบุกของเขาให้มากกว่าใต้แป้นเนาะ แล้วทีนี้ทุกคนลองไปฟังบทสัมภาษณ์นี้ครับผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะหลงรักทางด้านของ Hakeem โอลาจูวอนมากขึ้นเนาะเขาบอกนะครับว่าเขาต้องการที่จะเล่นได้ทั่วทั้งคอร์ตครับไม่ว่าในพื้นที่ใต้แป้นหรือว่า perimeter ก็ตามเนาะเขาบอกว่าเฮ้ยผมเห็นการ์ดเนี่ยเลี้ยงบอลไปมาแล้วเขาคิดกับตัวเองครับว่า man ฉันจะทำให้ได้เลยอะไรที่พวกการ์ดทำได้อะหลังจากนั้นครับเขาเริ่มที่จะฝึกเนาะนะครับไม่ได้ฝึกแค่ big man skill นะแต่ฝึกถึงการยิง mid range jumper ครับการ dribbling นะฮะหรือว่าการเลี้ยงบอลเนาะรวมถึงการส่งและสิ่งที่สำคัญหรือสิ่งที่โดดเด่นมากที่สุดนะครับจากที่เราเห็นจากตัวเขานั่นคือการฝึก footwork ของ Hakeem โอลาจูวอนนั่นเองเนาะ แล้ว Hakeem ก็ยังได้เล่าในมุมมองของเขาต่ออีกนะครับว่าถ้าผมเจอผู้เล่นที่ช้ากว่าเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับง่ายๆ ผมก็แค่ดึงเขาออกมาจากใต้แป้นนะฮะแล้วก็ยิงใส่เขา หรือถ้าเขาช้ากว่าก็เล่น perimeter game ไปเลยครับ cross over ใส่ แล้วก็เข้าไป lay up หรือว่าเข้าไป dunk หรือว่าเข้าไปทำแต้มนี่แหละนะครับ อันนี้คือ 1 ประเด็นแล้วใช่ไหมเขายังบอกอีกครับว่า หรือถ้าผมเจอผู้เล่นที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยครับผมก็จะไปแย่งพื้นที่หรือว่าแย่งตำแหน่งเขาครับในการ post up แล้วก็เล่น post play ใส่ผู้เล่นตัวที่เล็กกว่านะ ซึ่งทางด้านของตัวเขาเนี่ยก็จะได้เปรียบในการทำแต้มใต้แป้นมากกว่าครับ ผมชอบมากๆคือการมองเกมว่าโอเคอ่ะคุณได้inspire มาเฉยๆว่าเฮ้ยคุณอยากเลี้ยง แต่คุณไม่ใช่แค่แบบคุณอยากเลี้ยงแล้วอยากยิงนะ แต่เขามองไปถึงว่าการพัฒนาเกมของเขาอ่ะมันจะไปได้ขนาดไหนนะครับ แล้ว Hakeem ก็เพิ่มเติมฮะเรื่องนี้เขาบอกว่าแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยครับทางด้านโค้ชของเขาก็ไม่บอกเขาอีกเลยเนาะก็คือไม่บอกว่าให้เขาอ่ะต้องอยู่ใต้แป้นอีกเลย เพราะว่า skill ต่างๆ ที่เขาพยายามฝึกแล้วสุดท้ายโค้ชก็เห็นมันนั่นเองเนาะ เนี่ยครับความสุดยอดของ Hakeem เนาะหรือว่ามุมมองของเขาในการที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยนะครับก็สามารถพูดได้นะผมว่าในการที่ Hakeem เป็นคนที่ปฏิวัติวงการ Center ในหลาย ๆ ทางนะครับทั้งการขยับเหมือนการ์ดการใช้ footwork ให้มากขึ้นนะครับการยิง perimeter รวมถึงการเล่น post play ที่ยังแข็งแกร่งอยู่ แต่เอาง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าใครจะทำได้เหมือนทางด้านของ Hakeem แต่ว่านั่นก็คือจุดเริ่มต้นครับที่น่าจะทำให้ Center หลาย ๆ คนเนี่ยมี option มากขึ้น หรือว่าโค้ชหลาย ๆ คนเนี่ยมองว่าเอ้ย Center ก็ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ในพื้นที่ post play หรือว่าอยู่ใน in the paint อย่างเดียว แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราลองนึกเล่น ๆ นะครับ ผู้เล่น Center ที่น่าจะเบ่งบานในพศนี้หรือว่าในช่วงนี้ของ NBA เนี่ยนะครับทางด้านของ Hakeem ก็น่าสนใจไม่เบาถูกไหมทุกคน เพราะว่าลองนึกภาพว่ามี shooter 4 คนอยู่รอบตัว Hakeem อ่ะให้ point guard 1คนเลย แล้วก็ปล่อยให้ Hakeem เล่น one on one อ่ะคล้ายๆกับ Embiid เลยนึกภาพออกปะ Center ที่แบบยิง mid range ได้นะครับ มี post play ที่แข็งแกร่งนะฮะ รวมถึงมี passing skill อีก โอ้โห ถ้าโดนรุม 2 ปุ๊บก็จ่ายออกมาให้เพื่อน รวมถึงทางด้านของ Hakeem น่าจะมีfreedom ในการเล่นนอกพื้นที่ in the paint ซะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฮะทางด้านของ Hakeem ถ้ามาอยู่ในยุคนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าเออ แกจะโหดขนาดไหนนะครับ และเนี่ยครับก็คือเรื่องของ Hakeem โอลาจูวอนเนาะที่แกไม่อยากจะเล่นเป็น Center นั่นก็เพราะว่าแกชอบถูกบังคับให้อยู่ in the paint นั่นแหละ ซึ่งนั่นคือสิ่งที่น่าเบื่อของแกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ